อย่างที่บอกไปแล้วนะคะสำหรับช่วงนี้ค่ะมีนวัตกรรมจากญี่ปุ่นมาฝากกันนะคะขอต้อนรับค่ะคุณอรทัยชื่นศรีสวัสดิ์
ซื่อศรีสวัสดิ์
จะเป็นอะไรก็คุณเป้อรทัยแล้วค่ะโอเคนะคะคุณแล้วก็คุณวารุณีแสงแก้วน้องอ้อนะคะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะคุณห
สวัสดี
ะ
นิงสวัสดีค่ะพี่หนุ่ม
ครับ สวัสดีครับ
ตกลงแกนามสกุลอะไรนะ
ยังไม่เปลี่ยนนะนามสกุลเดิม
ซื่อศรีสวัสดิ์โอเค
คุณใช้คำว่าคุณนะครับห้าม
เอาเป็นเพื่อนกันว่าเพื่อนกันก็
เออ
โอเค
คุยกันอย่างนี้ยแหละค่ะคุณเป้คะ
อ่ะวันนี้นำนวัตกรรมดีๆจากญี่ปุ่นมายัง
ค่ะ
คือ
ไงฮะ
คุณเป้ยังไงคะ
นวัตกรรมดีๆจากญี่ปุ่นเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยต้องบอกเลยนะคะใครมีปัญหาเรื่องน้ำหนักใครมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการลดน้ำหนักแล้วก็กลับมาอ้วนอีกทุกทีเนี่ยต้องฟังนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าวันนี้เนี่ยทางญี่ปุ่นเขามีนวัตกรรมใหม่มาจากไข่ขาวทำให้คุณเนี่ยลดไขมันได้ทั้งร่างกาย
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม
น้ำหนักก็ลงด้วยแล้วก็ไม่กลับมาโยโย่อีก
อ่า
ที่พูดอย่างเงี้ยคือหลายๆคนถามว่าเป้เคยอ้วนหรอ
ก็เคยนะ
จริงๆเคยอ้วน
เคยอวบๆกว่านี้
แต่ว่ามันมีช่วงที่พังมากๆอ่ะพังสุดๆมานะคะอย่างรูปเนี้ยดูแขนดิคือจะว่าว่างวงก็ไม่โกรธนะ
อืม
ก็ไม่มากแต่ก็ไม่เล็กเท่าอย่างเงี้ย่
คือตอน คือ ใช คือตอนนั้นเนี่ยคือแขนใหญ่มากน้ำหนักพุ่งไปถึง56กิโลนะคะแล้วก็มีอีกรูปหนึ่งซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนเหมือนกันอันนี้ขา คือใหญ่มากจริง
อืม
อันนี้เห็นชัดเลยอะ
คือพอเห็นรูปตัวเองแล้วแบบเฮ้ยไม่ได้แล้วเราต้องเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวเองแล้ว นะคะแล้วส่วนอีกรูปหนึ่งที่เป็นรูปที่แบบ
โอ้โหรูปนี้น่
อันนี้พุง
เฮ้ยแล้วทำไมกล้าถ่ายรูปอ่ะ
ากลัวมาก
คือไปงานอีเวนต์แล้วทุกคนต้องใส่เสื้อเหมือนกันหมดมันก็เลยทำให้ต้องใส่ชุดนี้แล้ว costume ถ่ายไว้ห่วงยางไหมคะให้นิลินเล่นน้ำไหม
อืม
มายูเล่นน้ำไหมคะ
ขำ
ไม่เอา อ้วนมากเลยอ่ะ
เนี่ยคือตอนนั้นอะไปถึง56 57 กิโลอะค่ะแล้วก็มีโอกาสได้ไปญี่ปุ่นพอไปญี่ปุ่นหลายๆครั้งเข้าเนี่ยไปเจออาหารเสริมที่ญี่ปุ่นอยู่ตัวหนึ่งค่ะพอทานแล้วเฮ้ยมันดีจังเลยอ่ะมันทำให้น้ำหนักเราลงถึง8กิโลใน1เดือน
อืมอืม อืม อืม อืม
โดยที่ไม่รู้สึกเลยว่าวิงเวียนไม่รู้สึกเลยว่าเหมือนทานยาลดน้ำหนักอยู่ก็คือ
อืม
อืม
สดใสเหมือนเดิมเลยอะค่ะแล้วใน1เดือนที่ลด8กิโลเนี่ยบอกตรงๆเลยว่าเป็นคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายแล้วก็ไม่ได้คุมอาหารพอ
อืม
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยมาถ่ายแบบปรากฏว่าเฮ้ยมัน firm ขึ้นแล้วก็น้ำหนักลงขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือข้างซ้ายนี่คือตัวคุณเหรอ
ค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอคุณกล้าใส่เสื้อสีเขียวแล้วแขนใหญ่ๆอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ นั่นละสินะก็เลยเป็นที่มาว่าได้นำธุรกิจอันเนี้ยเข้ามาในประเทศไทยนะคะเพราะฉะนั้นฟังดีๆเลยคุณผู้ชมใครอยากลดน้ำหนักแบบเป้นะตอนนี้ทำได้ด้วยนวัตกรรมจากไข่ขาว
อืม อืม มันคืออะไรนวัตกรรมจากไข่ขาวไหนอธิบาย
คือจะบอกเลยว่าญี่ปุ่นเนี่ยหนึ่งเขาห้ามนำยาลดความอ้วนเข้าประเทศมันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายมากนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
อือฮะ
อาหารเสริมลดน้ำหนักของเขาอ่ะจะค่อนข้างมีคุณภาพที่สูง
อ่า
แล้วก็ตัวเนี้ยพอเราน้ำหนักลงเราก็เลยลองไป
อ่า
search ดูว่าเขาทำจากอะไรปรากฏดูส่วนประกอบเนี่ยมีส่วนประกอบอยู่ตัวหนึ่งทำจากไข่ขาว
อ่า ค่ะ
นั่นก็คือตัวของ
อ่า
BCAA
ค่ะ
Branch Chain Amino Acid คือไข่ขาวตัวนี้แหละที่จะช่วยลดไขมันทั้งร่างกาย
อ่า อ่า
และกระตุ้นการทำงานทำให้ร่างกายดูสดชื่นขึ้น
อ่า
มันก็เลยทำให้เราผอมแบบไม่โทรมนะคะ ตัวนี้ก็คือตัว
อืม
BCAA แต่ตัวเป้เองเนี่ยคือทานแล้วลด วันนี้มีคนมายืนยัน
จ้ะ
คือเป็นผู้ใช้จริง คุณอ้อเนี่ยเป็นลูกค้ารุ่นแรก ๆ เลยเนาะ คือรู้จักกันเพราะเช่าพื้นที่เขาที่ CDC เปิดร้าน
อ๋อ ค่ะ อ่าฮะ
ก็เลยให้เขาเนี่ยทานเพราะตอนนั้นคุณอ้อก็พังมากเหมือน
อ่าฮะ
พังมาก
กันเนาะ
เป็นยังไงบ้างคะได้ลองทาน Orita แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่ใช่แล้วก็เอาเป็นไข่นวัตกรรมไข่ขาวดีๆ
อ่านวัตกรรมไข่ขาว
ยังไงฮะ
คือเดิมจริงๆอะค่ะอ้อเคยแบบหุ่นพังมากจริงๆค่ะพี่หนิง
ค่ะ
น้ำหนักถึง60กิโลแล้วด้วยความที่อ้อเป็นคนที่แบบไม่ได้สูงอะพี่หนิง
โอ้ ค่ะก็เลยจะยิ่งดู
สูงแค่ 153
เนี่ย
อ้วน
เนี่ย
ดูดิ
ถ้าเห็นรูปจะแบบตอนนั้นเนี่ยคือพีคสุดที่60กิโล
ค่ะ
อืม
แล้วก็พอคืออ้อสนิทกับพี่เป้มาในระยะหนึ่งที่พี่เป้เขาไปเช่าพื้นที่แล้วเหมือนเขาหายไปอยู่ช่วงหนึ่งแล้วเขากลับมา
เดี๋ยวอันนี้คุณเหรอ
ใช่ค่ะ
คุณไปนั่งอยู่ริมทะเลนี่คุณต้องการสื่ออะไร
เหมือนผีเสื้อ
คุณเอา
เหมือน
สมุทร
หุ่นแบบนี้ไปนั่งริมทะเลนี่ผมมอง
ผีเสื้อสมุทร คือเขาพังจริงๆอ้อ
ใช่ใช่ช่วงนั้นแบบแย่มากแล้วแบบ
พระอภัยมณีเป่าปี่เรียกนะ
พี่เป้หายไปช่วงหนึ่งแล้วพี่เป้กลับมาแล้วอ้อก็สังเกตเฮ้ยพี่เป้ไปทำอะไรมาแบบ
อืม อืม
อืม
แขนเล็กขาเล็กผิวก็ดูแบบผ่องแบบก็เลยถามพี่เป้ไปทำอะไรมามีอะไรบอกอ้อบ้างสิอะไรเงี้ยอยากสวยบ้างอยากสวยแบบพี่เป้อะไรอย่างเงี้ยพี่เป้เขาก็เลยเอาโอริต้ามาให้
อืม
จัดให้กะ
อ้อลองทาน
อ่า
ว่าจะได้ลดค่าเช่า
ใช่
ลดค่าเช่าจาก Orita ให้แล้วกินอยู่นานไหมคะกว่าจะเห็นผล
จัด
ก็ครั้งแรกที่พี่เป้เอามาให้ก็คือคอร์สหนึ่งเดือนนะคะ1เดือนเนี่ยอ้อลงไปประมาณ8โลแต่
ค่ะ
อ่า
ว่า8โลเนี่ยมันหมายความว่าอ้อเนี่ยช่วยงดแป้งงดแบบทานข้าวเย็นคืออ้อจะแบบ
เขาคุมด้วย
งดข้าวเย็นอ้อจะคุมด้วยมันเลยจะลง
อ่า
แต่อ้อเนี่ยทานคอร์ส3
เร็ว
เดือน
ใช่3
อ่า
แล้วก็ไม่ทานอีกก็คือผอมแล้วก็
เดือน ใช่ตอนนี้หยุด
แล้วก็หยุด
หยุด
ใช่หยุด
ใช่ค่ะ
ใช่
ค่ะ
อ้อตอนนี้น้ำหนักลงมาเท่าไหร่นะคะ
ตอนนี้เหลือน้ำหนักอยู่ประมาณ43กิโลลงมาทั้งหมด16กิโลค่ะ
โอ้โห
43
16กิโลนี่ใช้ระยะเวลานานแค่ไหน
3 เดือนค่ะ
3 เดือนเท่ากับจริงๆไอ้นวัตกรรมที่ทำจากไข่ขาวเนี่ยมันช่วยเรื่องอะไรบ้างนอกจากเรื่อง น้ำหนักแล้วมันยังช่วยเรื่องผิวเรื่องอะไรด้วยไหม
ใช่ คือตัวนี้บอกเลยว่าคอนเซปต์เขาคือผอมดุจวัยสาวขาวดุจวัยใส
เออ
คือเขาจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าส่วนประกอบอย่างที่บอกก็คือตัว
อืม
BCAA คือ BCAA เนี่ยมันมีอยู่ในสมองของเรานั่นแหละ
ค่ะ
แต่มันน้อย มันกระตุ้นเกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ
growth hormone หนิง
อ่า
อืม
แล้วก็ตัว growth hormone เนี่ยเวลาเขาทำงานเนี่ยมันจะทำให้หนึ่งคือลดไขมันทั่วร่างกายเลยนะ
อ่าแล้วมันก็ทำให้กระตุ้นการเผาผลาญได้มาก
อันเนี้ยเหรอฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
ขึ้น
ใครอยากรู้ว่า
อืม
growth hormone ดียังไงเนี่ย search ในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะ พอทานไปเนี่ย growth hormone จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องหนึ่งลดไขมัน แล้วก็จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของอินซูลินด้วยเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
แล้วเนี่ยคุณจะผอมแบบสุขภาพดี มันเป็นหลักกับ
อืม
ทางวิทยาศาสตร์เลยอะค่ะแล้วก็นอกจากตัว
อืม
BCAA มันก็จะมีตัวของ CLA ซึ่งเป็น CLA ญี่ปุ่น
CLA นี่คืออะไรฮะ
CLA เนี่ยใครๆก็รู้วงการลดน้ำหนักจะรู้เลยว่าช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการเผาผลาญไขมัน แล้วก็สร้างกล้ามเนื้อ
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องใส่แน่นอน
อืม
แล้วก็จะมีส่วนประกอบอีก 18 ชนิดเลยค่ะ ที่จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของทำให้เราผอมแล้วไม่โทรมคือบางคนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมผอมแต่เราไม่อยากบอกเขาว่าผอมแล้วดูแก่ดูโทรมแต่ตัวนี้เขาจะผสมเกี่ยวกับเรื่องของคอลลาเจนญี่ปุ่นด้วยนะคะ
อืม อืมอืม อ่า
คอลลาเจนที่ดีที่สุดอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของ
อืม
wolfberry จะเป็นเก๋ากี้นะคะ เก๋ากี้ญี่ปุ่นนะ ซึ่งตัวนี้แหละจะเป็นตัวที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของโครงข่ายผิว
อือฮะ
จะทำให้ผิวของคุณเนี่ยดูขาวแล้วก็สดใสมากยิ่งขึ้น
อืม อืมนะครับ
เพราะฉะนั้นเขาจะรวมนวัตกรรมทั้งหมดเลย ทั้งผอมทั้งขาว
แล้วนี่เอาไข่มาทำไม
แต่ที่อยากรู้ไข่เนี่ยคืออะไร
เออไข่เอามาทำไม
คือจะบอกอย่างนี้ตัว BCAA ที่อยู่ในโอริต้าเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
อ่า
คือคุณต้องทานไข่แบบเนี้ย20 ฟอง
อ่า
คุณถึงจะได้ตัว BCAA เท่ากับ 1 เม็ดของโอริต้าเป็นไข่ขาว
เป็นไข่ขาว
อ๋
20 ฟอง เ
อ่าฮะ
อ
พราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันมีอยู่ในธรรมชาตินั่นแหละ คุณจะทานก็ได้แต่คุณก็จะได้คอเลสเตอรอลเข้ามาด้วย
เออ
แต่ตัวนี้เขาสกัดมาแล้วจากไข่ขาว
พอสกัดมาแล้วก็คือจะไม่มีเรื่องของคอเลสเตอรอลเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
เท่ากับว่ากินแต่ถ้าจะกินเองที่จะไม่กินในผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยก็คือต้องกินไข่ขาวถึง20ฟอง
ใช่
ถึงจะเพียงพอต่อการเอาไปเผาผลาญในแต่ละวัน
อืม
ใช่ค่ะ
โอ้โหจะไปกินไงล่ะทอดทีก็มีน้ำมันแล้วอ่ะ
แต่ว่าอันนี้จริงๆผมเองอะเคยไปเห็นที่ญี่ปุ่นตอนไปญี่ปุ่นเนี่ยก็
อืม
งงอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมมีไอ้สินค้าตัวเนี้ยมันอยู่ในเมืองไทยแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะผมเคยไปซื้อแล้วก็เคยกินอยู่เหมือนกัน
ใช่แล้วคุณกรรชัยเขาก็เอามาให้ดิฉันกินแล้วแนะนำวิธีผิดให้ดิฉันเนี่ย
เออนี่ไงแต่ว่าตอนนี้มี
นี่จะบอก
คุณอยู่ในเมืองไทยได้ยังไงผมก็เลยงงว่าคุณปูเป้เอาเข้ามา
ค่ะ คือเวลาทานเนี่ยให้ทานก่อนนอน
เออเวลาทานต้องทานยังไงแนะนำวิธีที่ถูกหน่อย
คุณผู้ชมต้องทานก่อนนอน 2 เม็ดนะคะแล้วก็
อ่า
มันจะทำให้หลับสบายขึ้น เพราะว่าตัวนี้เขาจะกระตุ้นการทำงานของ
เออ
growth hormone จะเสริมสร้างเกี่ยวกับเรื่องของ growth hormone เพราะฉะนั้นจะหลับสบาย
อ๋อจริงๆคีย์หลักของตัวเนี้คือไปกระตุ้นในเรื่องของ
ค่ะ
growth hormone พอ growth hormone เราทำงานได้เยอะขึ้นมันก็ไปกระตุ้นการเผาผลาญได้ดีขึ้น่
ใช
ไปทำให้ผิวเราเนี่ยดีขึ้น
มันจะผอมแบบย้อนวัย
อ๋อ
นี่ไง
ผอมแบบสดใสผอมแบบย้อนวัย
นี่ไงคุณกรรชัยเมื่อก่อนเคยเอามาให้กิน
ค่ะ
บอกให้กินก่อนอาหาร
เออ
ไม่
มื้อ
อืม
ได้ต้อง
หนักๆเม็ดเดียวนี่
ทานก่อนนอน
เนี่ยบอกผิดนี่ไงล่ะ
ก็ไม่รู้ก็ตอนซื้อมันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะผมก็อ่านไม่ออกไง
แล้วเราก็ว่าทำไมกินแล้วมันแบบอะไร
คือไม่ต้องทะเลาะกัน ตอนนี้มีในเมืองไทยแล้วนะคะ
เออ
แล้วก็ราคาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นราคาที่จับต้องได้ ใครอยาก
งั้นเดี๋ยวก่อนย้ำเรื่องทานก่อนทานยังไงทานก่อนนอน2เม็ด
ได้ ค่ะ ค่ะ
แค่นั้นเลย
แค่นั้นเลย
อ่า
เอาแล้วถ้าสมมุติว่าแบบมัน
ก่อนนอน 2 เม็ด ค่ะ
ไม่เพียงพออย่างตึกช่างแต่งหน้าเราตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย
คืออย่างนี้จะมีสูตรเฉพาะของเป้เองกับของน้องอ้อ ถ้าแบบช่วงไหนอยากลดน้ำหนักแบบเร็วๆเนี่ย
เร็วเร่งด่วน
ก็คือก่อนนอน 2 เม็ดตื่นมาอีก 2 เม็ด
คือง่ายๆให้กินตอนท้องว่างจะดีที่สุด
ใช่ใช่
อ๋อ
นะอ่ะโอริต้า
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณเป้และขอบคุณคุณ
นะครับ
ค่ะ
อ้อค่ะ
ยินดี
ขอบคุณ
สวัสดีค่
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
ะ
นะฮะโอริต้าอยู่ในเมืองไทยแล้วนะครับไม่ต้อง
ค่ะ
ค่ะ
ซื้อญี่ปุ่นนะครับ
ขอบคุณนะคะใหม่นะคะครีมและเซรั่มย้อนเวลาผิวมาจีชอบทันทีส่งฟรี24ชั่วโมงค่ะโทร1781ค่ะ
ครับผมยาแคปซูลสมุนไพรตาฟิตเน่นะครับสี่สมุนไพรในแคปซูลเดียวนะครับ อ่ะย้ำเบอร์อีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ
0922719444 นะคะ โทรไปก็ใจเย็นๆหน่อยนะคะขายดีมากตอนนี้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผมโอเคนะครับ วันนี้เราสี่คนลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ